ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดีครับ สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอขอบคุณท่านประธานวุฒิสภาผ่านไปยัง ประธานคณะกรรมาธิการ การท่องเที่ยว ของวุฒิสภา ที่ได้ทำรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง Check in จุดท่องเที่ยว ย้อนยุคสมัยสุโขทัย สุพรรณภูมิ ในครั้งนี้นะครับ ท่านประธานครับ วันนี้เราต้องยอมรับว่า ตั้งแต่มีโควิด สามสี่ ปีที่ผ่านมา ทำให้นักท่องเที่ยว ลดน้อยลง จำนวนมาก แต่ขณะนี้หลังจากที่สถานการณ์โควิด เบาลง แล้วมีการ เดินทางประกอบกิจการ ผ่านไปยังเมืองต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยว ตามจุด Check in ซึ่งมีประโยชน์มากครับ ถ้ารายงานฉบับนี้ ได้ส่งไปถึงรัฐบาล โดยเฉพาะ รัฐมนตรีกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา ท่านประธานครับ วันนี้ก็ด้วยความน้อยใจ กำแพงเพชร บ้านผมมีอุทยานประวัติศาสตร์ครับ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ และได้เป็นเมืองมรดกโลก ก็ขอบคุณที่ยังมีอยู่ในหนังสือฉบับนี้ ว่ายังมี มรดกโลก ของเมืองกำแพงเพชรเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่ง ผมดูหน้า เก้าสิบหก เก้าสิบสอง ขออนุญาตท่านประธาน เก้าสิบสอง ครับ ก็เป็นจุด Check in อารยธรรมสรวดี หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง จังหวัดนครปฐม สาม จังหวัดสุพรรณบุรี สี่ จังหวัด อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ หก จังหวัดสุโขทัย เจ็ด จังหวัดพิษณุโลก แปด กำแพงเพชรครับท่านประธานครับ ฝากคณะกรรมาธิการไปใส่ชื่อมรดกโลกกำแพงเพชรด้วยครับ หรือว่ามันเต็มวันพอดีก็ไม่ทราบนะ อาจจะเต็มวันพอดีตามระยะทางรถนะ แต่เพิ่มอีกสักจังหวัดก็ได้ครับท่านประธาน <laughs> ครับ ก็อยากจะนำเรียนท่านประธานครับณวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศ ขณะนี้กำแพงเพชรนะครับได้มีกิจกรรม ระลึกถึงประวัติศาสตร์ ของจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน วันนี้เรามีงาน นพพระเล่นเพลง นะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองวันที่หนึ่ง สองนี่ก็จะเป็นวันที่ ดูแสงสีเสียง ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่ครับ ทุกปี นะครับกำแพงเพชรมีความสำคัญที่จัดที่อุทยานประวัติศาสตร์ ก็จะมีงานนพพระเล่นเพลงศาสตร์ไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรอยู่สองงาน ก็วันนี้ก็เป็นการ อัญเชิญ นะครับจำลอง เจ้าพระยาลิไทย ซึ่งส่งช้างเข้าเมืองนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรจัดยิ่งใหญ่ครับปีนี้ นะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ก็เชิญชวนชมอุทยานประวัติศาสตร์ เมืองมรดกโลก นะครับ ตามความขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปสืบค้นดูว่า กู่พระเครื่องนะครับซึ่งอยู่ในหนึ่งเบญจภาคี นั่นนะครับ กู่พระเครื่อง เมืองคนแกร่ง นะครับ ศิลาแรงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เรื่องลือมรดกโลกครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น ก็อยากจะนำเรียนไปยัง ส่วนที่เกี่ยวข้องคือรัฐบาล นะครับว่าผมเคยไปประเทศจีนครับท่านประธานไปประเทศจีนไปประเทศเกาหลี เขาให้นักเรียนชั้น อนุบาล หนึ่ง สอง สามนักเรียนประถม นะครับ ได้เยี่ยมชมบ้านเกิดของตัวเอง ว่าในจังหวัดของตัวเองมีอะไรบ้าง นะครับ ก็เชิญชวน ให้ทางกระทรวงศึกษาเนี่ยนะครับได้ เวลาเด็กนักเรียนเขาเดินไปดูมรดกโลกหรือว่าไปดูวัฒนธรรม ใน ศูนย์ประวัติศาสตร์ของแต่ละเมืองเนี่ยเด็กเยาวชนก็จะเดินเป็นแถวสวยงาม นะครับเป็นการเปิดประสบการณ์ ให้กับเยาวชน ให้กับลูกหลาน ได้รู้ว่า จังหวัดของตัวเองมีดีอะไร เวลาได้ร่ำเรียนแล้ว ก็ได้กลับไปพัฒนา ตำบลตัวเองอำเภอตัวเองจังหวัดตัวเอง นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเรากำลังเป็นประเทศที่พัฒนา อยากให้รักบ้านเกิด อยากให้มีกองทุนเพื่อการศึกษา ซึ่งเคยมี หนึ่งตำบลหนึ่งทุนเรียนต่างประเทศ ผมอยากให้มีลักษณะอย่างนี้นะครับ อยากให้มีโครงการหนึ่งหมอ หนึ่งหมอหนึ่งตำบล เพราะอะไรครับ เพราะว่าอนามัยเรามีมาร้อยกว่าปีแล้วครับ วันนี้ยังไม่มีหมอสักคนครับ เรามี เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล แล้วเราก็บ่นว่าเราขาดหมอขาดหมอ พยายามเถอะครับ เด็กนักเรียนที่ เรียนแล้วเนี่ย กำลังจะได้เรียนหมอเนี่ยขาดไปหนึ่งคะแนนสองคะแนนเนี่ยนะครับ พยายามให้มีโอกาสได้เรียนหมอ นะครับว่า ให้ตั้งเป็นแนวทางมันเริ่มจากนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเริ่ม จากการปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะครับให้ท่องเที่ยวในชุมชน นะครับให้รู้ว่าประวัติศาสตร์จังหวัดตัวเองมีอะไร ผมเกิดจังหวัดพิจิตรครับท่านประธานครับแต่ไปโตกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตรก็มีถิ่นกำเนิดพระเจ้าเสือ เราก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ พอมากำแพงเพชรผมก็ต้องมาเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร นะครับว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไร น้ำตกสวยคลองลานกำแพงเพชรบ้านผมครับท่านประธาน มีเมืองมรดกโลก อุทยานประวัติศาสตร์ เมืองชากังลาว นะครับ เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของประเทศไทย ก็อยากจะฝากครับเป็นรายงานที่ดีครับท่านประธานครับแต่น้อยใจนิดเดียวครับถ้ายังเพิ่มเติมได้นะ ท่านฝากไปยังท่านประธานท่านรองประธานผมด้วยครับว่า ว่ายังมีเมืองมรดกโลกชากังลาวจังหวัดกำแพงเพชร อีกจังหวัดหนึ่ง นะครับ ซึ่งศรีเทพก็เพิ่งได้รับการประกาศใหม่ๆก็ยินดีดีใจด้วยครับที่ได้ลงในหนังสือเชิญชวนคนไปเที่ยว แต่ได้ของใหม่แล้วก็อย่าลืมของเก่าครับท่านประธานครับของเขาก็มีคนค่าครับโดยเฉพาะพระเนื้อดินกำแพงเพชรนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชร เป็นพระเนื้อดินที่แพงที่สุดในโลกครับตอนนี้ นะรองจากพระสมเด็จครับท่านประธานกราบขอบคุณครับ